ได้ไพ่ Chariot นะคิดเรื่องรถคิดเรื่องการเดินทาง ได้ไพ่10ไม้เท้ามีงานหลายอย่างที่ต้องเคลียร์แต่ยังเคลียร์ได้ไม่หมด ว่าจะทำนู่นว่าจะทำนี่ แต่ยังทำได้ไม่เสร็จ เรียงลำดับความสำคัญก่อนไม่งั้นจะทุ่มเทให้กับงานที่ไม่สำคัญเสียเวลาเปล่า จังหวะการค้าการขายยังดีอยู่โอ้โห ได้ตำแหน่งเงินนะในใจและ พยายามคิดบวกไว้เลยช่วงนี้ได้เงินได้เงิน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินมาให้ข้าพเจ้า ไม่ต้องขอนะอย่าบอกว่าขอให้จักรวาลส่งเงินมาให้ข้าพเจ้าอันนี้ผิดตืดห้ามพูด ขอบคุณไปเลย ขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินมาให้ข้าพเจ้า เงินในอากาศขอบคุณมาก ที่ถึงมือข้าพเจ้าแล้ว ยังได้หรือไม่ได้ขอบคุณไปก่อน ดีป่ะ นะครับ ขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินให้ข้าพเจ้า นะครับขอให้ได้นะครับ ปุ๊บ ดูสิ ได้ไพ่ฤาษี ได้ไพ่อัศวินถ้วยได้ไพ่5เหรียญโอ้รายจ่ายได้เงินนะแต่รายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน นะ บางทีก็มีความรู้สึกว่าทำไมได้เงินกระปิบกระปอยจังอยากได้ก้อนใหญ่ๆได้มาแล้วก็จ่ายขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินมาให้ข้าพเจ้าโอเคแจ๋วเลยอันนี้พิมพ์ออกมาดีมากเลยก๊อปปี้ได้เลย นะครับ คนวันพฤหัสบดีวันช่วงนี้งานจะเยอะงานจะชุกหน่อยนะครับ แล้วก็คุณก็ยังได้รับความร่วมมือดีในเรื่องของการทำงานทั้งลูกค้าทั้งผู้ร่วมงานต่างๆนะครับ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะทุ่มเทงานหรือทำงานผิดจังหวะไปนิดนึงนะถ้ามีงานค้างก็รีบเคลียร์ซะนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยุ่งแล้วมันไม่มีเวลาทำขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินมาให้ข้าพเจ้าโอ้ขอบคุณที่พิมพ์แบบนี้ลงมานะครับมันเป็นการกระตุ้นให้คนอื่น alert เนาะโอ้ดีมากมากเลยพลังบวกนะครับ วันที่13 14 15 16ดี17ซึมซึมหงอยหงอยนิดนึง นะครับบางจุดในบ้านอาจจะต้องมีการซ่อมแซมนะ พื้น ประตู สี ไฟอะไรพวกนี้บางจุดในบ้านหรือออฟฟิศเนี่ยต้องมีการซ่อมปรับปรุงบางทีไฟเสียบ้างตรงนี้มืดบ้างหญ้ารกบ้าง พื้นตรงนี้ร้าวตรงนี้ ต้องซ่อม อะไรประมาณนี้ หลอดไฟเสียอะไรดูให้พร้อมนะครับในช่วงนี้นะครับบางคนก็เบื่อเซ็งคนอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆนะครับคนวันพฤหัสเนี่ยสัปดาห์นี้ ได้เงิน เรื่อยๆเลยแต่ปลายสัปดาห์มีค่าใช้จ่ายบางคนมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมบ้านหรือยวดยานพาหนะ มีเกณฑ์พวกนี้ด้วยดังนั้นเวลาจะไปไหนก็ตรวจดูน้ำมันเครื่อง ล้อลมล้อยางนะหรือบางคนกำลังจะเอารถเข้าเคลมหรือบางคนกำลังเตรียมตัวในเรื่องของประกันต่างๆพวกนี้นะครับก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเพราะว่ารายจ่ายที่ขึ้นมานี่เป็นรายจ่ายที่จำเป็นอย่างนั้นเลย แต่โชคดีที่มีเงินจ่ายและหาได้ นะครับ ต้องขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินมาให้ข้าพเจ้าขอบคุณอย่าขอขอบคุณก่อนล่วงหน้านะครับ ขอบคุณเช้าขอบคุณเย็นขอบคุณทุกวัน <laughs> มันฝันมันจะเป็นจริงอะดิ กลัวมันจะได้เยอะเกินเหตุอะดิถ้าใจคิดเรื่องเงินเนี่ยบางทีใจคิดเอ๊ะวันนี้ได้เงินน้อยคนค้าคนขายเนาะ ไม่เป็นไร คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาแต่ต้องลงมือทำด้วยเพราะอย่ามัวรีรอสมมติว่ากำลังจะ ขยายงานขยายตลาดเห็นเขาทำกันแล้วได้ทำไมเราไม่ทำบ้างเราก็รอจังหวะอย่าดูฤกษ์ดูยามนะคนรวยไม่รอฤกษ์ยามนะจ๊ะจะทำงานไม่ต้องรอฤกษ์ยามจะทำอะไรทำไปเลยนะวันพฤหัสนะสัปดาห์นี้นะครับทำเพื่อรองรับค่าใช้จ่ายในอนาคตที่จะเกิดขึ้น โอเค ทะเบียนรถให้โชค ไม่รู้รถอะไรรถคันไหนดวงของคนรักดีนะครับคนรักของคนวันพฤหัสเผลอๆคนรักอาจจะมีโชคก็ได้ถ้าคุณมีคนรักอยู่ นะคนรักอาจจะป้อนงานหรือช่วยเหลืองานได้เป็นอย่างดีหรือเป็นกำลังใจที่ดีให้ก็ได้ถ้ามีคนรักมองดูเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่อง อะไรกันบ้างมาก่อนแต่ช่วงนี้กลับกลายเป็นเรื่องดีนะ คนอยู่ไกลก็มีโอกาสได้เจอกันคนอยู่ใกล้ ก็อาจจะมีการดื่มกินสังสรรค์หรือว่าพากันไปกินของรีวิวของอร่อยคนรักคุณก็อาจจะกินเก่งขึ้นในช่วงนี้นะครับหรือมีการวางแผนการเดินทางเกิดขึ้นในปัจจุบันไปถึงอนาคตอันใกล้นี้นะครับ จะมีคนมาขอความช่วยเหลือด้วยให้พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับคนโสดโสดจริงๆเลยอาจจะมีนัดเดทนัด เพื่อคุยกันหรือเจอกันหรือพูดคุยทางโทรศัพท์กันนะประมาณนี้ก็ค่อยๆพิจารณาแล้วกันนะ ไพ่ออกมาค่อนข้างดีตั้งแต่วันที่13 14 15 16 17 18วันที่ไม่ดีคือวันที่19 19งดการเสี่ยงหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะจะเดินจะเหินจะขับรถ ต้องระมัดระวังคนวันพฤหัสบดีควรออกกำลังกายตามความเหมาะสมนะ ระวังอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในช่วงของวันที่19แล้วก็วันที่17นอกนั้นไม่เป็นไร นะครับ อย่าให้เกิดแผลอย่าให้เจ็บขาอย่าให้เจ็บหลัง นะบางทีดูนิดหนึ่งอย่าก้มหน้าอย่างเดียวเงยหน้ามั่งไม่งั้นจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับ กระดูกต้นคอนะครับ เอาละ เรียบร้อย ดียิ่งขึ้นต้องตอบว่าดียิ่งขึ้นเพราะดวงเขาไม่ได้แย่ แต่รายจ่ายเขาอาจจะเยอะหน่อยในช่วงบางช่วงของ เดือนเท่านั้นเอง นะครับสีเหลืองกับสีขาวเป็นสีเสริมดวงชะตา นะครับ ดูแลบ้านช่องปิดประตูลงกรไฟฟ้าให้ดี นะจะมีคนเอาของมาฝากของกินของใช้จะส่งนำมาฝากให้ นะ เลขหน้าไพ่1937 1937